สวัสดีค่ะมาค่ะมื้อนี้ได้เมนูของแซ่บๆอีกแล้วจ้าได้มาฝากทุกคนนี่เป็นมะม่วงดองนะคะนี่บักม่วงดองโบราณดองเกลือจ้าของชาววังนี่ สามถุงแบบนี้บ่ถึงร้อยจ้าไปฝากไปกดเลยอยู่ในตะกร้านะคะใครสนใจนี่ ได้แบบหลายนี่เบิ่งถุงหนึ่งมาสิเทให้เบิ่งอืม โดยหลายแฮง แซ่บๆเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากเนาะจ้าคือพ่อย้ำแบบ อืมสวงๆไหมย้ำแบบบ่ตื่นบ่อันนี้ พูดน่ะ ถุงหนึงได้แบบหลายเดี๋ยวแกะถุงหนึงก่อนเด้อบัดนี้เซตนี้ได้สามถุงเด้อค่ะบ่ถึงร้อยเด้อจ้ะบ่ถึงใบแดงเลยเด้อจ้ะนี่อืม โอ้ยกลืนน้ำลายแล้วจ้านี่มีบักพริกแถมมาให้น้ำอันนี้ปกติให้สามอันนะคะแบบเอามาแค่สอง มีพริกเกลือเนี่ยก็เฮ็ดพริกอันนี้มานำเลยจ้ะ มา ป๊าดคนๆ ซิมก่อนเลย กินแบบสองสเต็ปอืมสีกใส่จังสิรส อืม สองสเต็ปป๊าด เสร็จ อืม อืม กรอบ มะม่วงดองเกลือ อืม บ่หวาน รสชาติกลมกล่อมพอดีอะ อืมหัวนี่สิรส อืม อืม กรอบ เราจะมองเห็นงานบ่ส่วง กดใส่ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ ได้หลายแฮง อืม ตอนบักใหญ่ หูแซ่บ อืม ฉ่ำมาก บ่เหม็นบ่อิหยัง บ่มีความขิวจ้ะ อืม แซ่บ ไผง่วงๆอยู่จัดไปเลย อืม อืม กดสั่งซื้อได้ในตะกร้าแล้วจ้ะ หยุดบ่ได้ดอกมันกินได้ก็ เปรี้ยวกับแซ่บๆจ้ะ เลิศ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ